เที่ยวไทยมั่นใจไปกับชาวันนี้พาคุณผู้ชมไปไร่บุญรอด สัมผัสการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และยังปลอดภัยไปกับตราสัญลักษณ์ชา
เป็นความตั้งใจของคุณสันติ ภิรมย์ภักดีนะครับที่ต้องการที่จะพัฒนาให้เป็นธุรกิจเชิงเกษตร พยายามมุ่งเน้นความเป็นธรรมชาติที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายครับเพื่อนำรายได้จากการท่องเที่ยวผลักดันเศรษฐกิจของ จังหวัดเชียงราย เพื่อทำให้ชีวิตของคนเชียงรายเราเนี่ยดีขึ้นนะครับเรายังได้รับรางวัลดีเด่นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประเภทแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในปี 2560 นะครับ กิจกรรมหลักๆก็คือฟาร์มทัวร์เส้นทางของฟาร์มทัวร์เองเนี่ยเราก็จะมีเนินชา แล้วก็รวมถึง Power Boom นะครับตรงจุดนี้เราจะมีดอกไม้เปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลาเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาชม ตรงบริเวณสวนสัตว์เองก็จะมียีราฟนะครับมีม้าลาย มีวัวแดงนะครับแล้วก็มีวัววันทูซี่นอกเหนือจากฟาร์มทัวร์เราก็จะมีกิจกรรมตรงศูนย์สันทนาการบ้านแดงนะครับบริเวณนั้นเองเราจะมี zipline นะครับมีกิจกรรม ATV สิงห์ปาร์คของเราเองเนี่ยเรามีร้านอาหารนะครับแล้วก็มีร้านค้าหน้าไร่มีการให้บริการเกี่ยวกับของฝากแล้วก็ผลิตภัณฑ์ภายในไร่เองนะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากชานะครับมีร้านชาไทยนะครับแล้วก็รวมถึงร้านอาหารภูพิลมเองนะครับเราก็จะมีอาหารที่ทำจากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผลิตขึ้นภายในไร่เองครับ กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวเราก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับแล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวของบริเวณจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงจังหวัดต่างๆทั้งประเทศไทยนะครับ มาตรการในการรองรับนักท่องเที่ยวของเรานะครับเริ่มจาก 1 พนักงานในการดูแลหรือให้บริการเราเนี่ยจะปฏิบัติตามมาตรฐานชา 2 นักท่องเที่ยวเองนะครับที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเราก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับเรามีการเว้นระยะห่างของนักท่องเที่ยวนะครับเรามีจุดให้บริการแอลกอฮอล์นะครับใช้ในการล้างมือในจุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะรถฟาร์มทัวร์เองนะครับพนักงานเนี่ยจะมีการทำความสะอาดรถฟาร์มทัวร์เนี่ยอยู่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราเน้นให้มีความถี่ในการทำความสะอาดเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีการเว้นระยะห่างของนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการนะครับรวมถึงห้องน้ำเองนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาดตลอดเวลานะครับในส่วนของกีฬาและสันทนาการนะครับไม่ว่าจะเป็น zipline เองหรือว่า ATV หลังจากนักท่องเที่ยวใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทำความสะอาดอยู่ต่อเนื่องนะครับ สำหรับพนักงานเองนะครับเราจะมี face shield นะครับให้พนักงานเนี่ยใส่เรามีแมสนะครับหน้ากากอนามัยให้พนักงานใส่แล้วก็รวมถึงการให้บริการโดยเฉพาะโซนของร้านอาหารเองเนี่ยเราจะมีการใส่ถุงมือนะครับ ในส่วนของสิงห์ปาร์คเองนะครับเราก็อยากเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวมาใช้บริการหรือมาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะสิงห์ปาร์คเองนะครับเราให้ความสำคัญกับการให้บริการในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ โดยเข้าหลักมาตรฐานของชานะครับ รวมถึงการคัดกรองต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความถี่และต่อเนื่องครับ